เตรียมตัวให้พร้อมเพราะครั้งที่ สิบสาม มีได้แค่ครั้งเดียว Season of Love Song สิบสาม มหัศจรรย์ดินแดนแห่งความสุขจัดเต็มกว่า ยี่สิบ ศิลปิน การละครั้งหนึ่งณดินแดนมหัศจรรย์แห่งความสุขเทศกาลดนตรีเริ่มต้นฤดูหนาวที่ทุกคนคิดถึงได้หวนกลับมา มอบประสบการณ์ความสนุกอีกครั้งมาร่วมผจญภัยกับบรรยากาศแห่งความรักที่เต็มไปด้วยความสุขและเสียงเพลง ในเทศกาลดนตรี Chang Music Connection Presents Season of Love Song ครั้งที่ สิบสาม Wonderland มหัศจรรย์ดินแดนแห่งความสุขวันเสาร์ที่วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เวเนโต อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี จากบ่ายวันเสาร์สู่เช้าวันอาทิตย์ กว่า สิบหก ชั่วโมงเต็มแน่นครบทุกแนวทั้งป๊อปร็อกอินดี้ จัดเต็มแบบจุใจพร้อมผจญภัยไปด้วยกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวโซลสายไหนสายดนตรีสายถ่ายรูปปีนี้โซล สิบสาม เป็นเวทีที่คุ้มค่าการรอคอยที่สุด เพราะเป็นครั้งแรกที่บอดี้สแลมมาเยือนดินแดนมหัศจรรย์แห่งนี้ เช่นเดียวกับสองหนุ่มคู่ซี้อารมณ์ดีป๊อปแอนโอ๊ตป๊อปปองกูลและโอ๊ตปราโมทย์ ที่มาร่วมสร้างสีสันความสนุกเป็นครั้งแรก ความมหัศจรรย์ของดินแดนแห่งความสุขนี้อัดแน่นไปด้วยศิลปินและเสียงเพลงให้ทุกคนได้หลงไหล พร้อมอากาศที่เย็นสบาย อีกทั้งยังมีกิจกรรมและโปรดักชั่นที่อลังการกว่าทุกปี ใครที่ยังไม่มีบัตรพลาดไม่ได้ บัตรเดี่ยว Regular Cheap ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ต่อบัตรหนึ่งใบ บัตรคู่ Couple Cheap ราคา สองพันสามร้อย บาท ต่อบัตรสองใบ ซื้อได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ออลทิคเก็ต ดอท คอม และเคาน์เตอร์เซอร์วิส All Ticket ในร้าน เจ็ด เอเลฟเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศ แต่ถ้ามายกแก๊ง สามารถนำฝาน้ำดื่มตราช้าง สิบสอง ฝามาแลกซื้อบัตร สี่ อี วี อี อาร์ Cheap ได้ในราคา สี่พันแปดร้อย บาท ต่อบัตร สี่ ใบ ดอกจันโปรพิเศษเฉพาะที่ร้าน เจ็ด เอเลฟเว่น เท่านั้นรีบซื้อด่วน ตั้งแต่วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบ นาฬิกาถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา แล้วมาผจญภัยในดินแดนมหัศจรรย์ไปด้วยกัน งานนี้บอกเลยว่าห้ามพลาด ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของคอนเสิร์ตได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซีซั่นโอฟเลิฟสง